สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับผมวันนี้วันที่1พฤศจิกายน254นะครับก็ต้องบอกว่านะครับมีการได้เปิดลงทะเบียนรอบใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้นะครับทั้งเปิดลงทะเบียนเนี่ยนะครับรวมไปถึงในเรื่องของนะครับการที่จะมียอดเงินเข้าสำหรับผู้ที่ใช้โครงการคนละครึ่งเฟส3นะฮะตั้งแต่รอบที่1รอบที่2วันนี้ก็รอบที่3นะครับอีก 1,500 บาทนะอันนี้คือกลุ่มเก่าส่วนคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเลยวันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าดูสิทธิ์นะก่อนที่จะเริ่มลงทะเบียนเวลา 6 โมงเช้าเนี่ยมันมีกี่จำนวนสิทธิ์คงเหลือนะครับในส่วนของเว็บไซต์คนละครึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วก็เดี๋ยวแบ่งปันนะครับในส่วนของการลงทะเบียนนะว่ามันมีวิธีการอย่างไรนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปพูดคุยสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็บัตรคนจนนะครับที่จะได้รับนะโครงการเพิ่มกำลังซื้อวันนี้ก็มีเงินเข้าเช่นเดียวกันนะครับผมนะจากเดิมได้รับนะครับในเรื่องของ200บาทนะครับปัจจุบันเพิ่มบวกให้อีก300ก็จะรวมแล้วเป็น500บาทเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันนะครับทีนี้เรามาพูดถึงนะครับในเรื่องของการเข้ามาสมัครสำหรับผู้ที่ต้องการสมัครใหม่เป็นกลุ่มคนที่อยู่ตรงคุณสมบัตินะอันนี้สำคัญนะครับเมื่อเราเข้ามาที่เว็บไซต์โครงการคนละครึ่งนะครับผมนะ www.konlakhrueng.com แล้วอันนี้ก็จะเป็นหน้าแรกหรือหน้าหลักของเขาเป็นแบบนี้เลยสิ่งที่เราจะดูนะครับผมนะตามที่เคยแจ้งไปแล้วว่านะครับสามารถเปิดใหม่นะครับผมจำนวนแสนกว่าสิทธิ์เนี่ยดูตรงไหนดูตรงนี้นะครับเวลาเข้ามาดูเนี่ยนะครับก็กดปุ่มนะดูจำนวนสิทธิ์คงเหลือตรงนี้นะครับ นี่ฮะนี่คือในเรื่องของจำนวนสิทธิ์คงเหลือนะครับ ก็บอกว่าสิทธิ์รัฐช่วยจ่าย 50% ไม่เกินวันละ150บาทหรือสูงสุดไม่เกิน 4,500 บาทนี่คือกลุ่มใหม่นะก็จะได้รับนะครับผมเต็มๆ 4,500 บาทเลยนะครับตลอดระยะเวลาโครงการก็ตั้งแต่1พฤศจิกายนก็คือวันนี้เป็นต้นไปครับผมแล้วก็สิ้นสุดโครงการวันที่31ธันวาคมนะครับเช่นเดียวกับกลุ่มเก่าที่จะได้รับนะครับในส่วนของรอบที่3 1,500 บาทก็สิ้นสุดการใช้ของโครงการ31ธันวาคม254เช่นเดียวกันนะครับสิทธิ์คงเหลือนะครับเป๊ะๆเลยนะยอด 119,974 สิทธิ์ตามนี้นะฮะใครที่เขาเรียกว่าดำเนินการนะครับเตรียมพร้อมและก็รอในเรื่องของการสมัครตรวจสอบตรงนี้ได้เลยนะครับ 1.1 แสนกว่าสิทธิ์นะเตรียมพร้อม 6 โมงเช้าลั่นระฆังจัดเลยฮะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูในเรื่องของวิธีการลงทะเบียนนิดนึงนะว่าเป็นอย่างไรนะครับนะแล้วก็ท่านเตรียมพร้อมไว้นะครับในช่วงของ 6 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ สิ่งที่เราจะต้องดูนะครับก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่ากรอบระยะเวลานะที่บอกตามที่แบ่งปันไปนะครับนะส่วนในเรื่องของนะครับผมคุณสมบัติอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายคนนะครับผมต้องการตรวจสอบนะครับอย่างที่บอกไปครับว่าเงื่อนไขนะครับมีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับและเป็นบุคคลสัญชาติไทย อายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียนเพราะฉะนั้นใครเกิดวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับครบรอบ 18 ปีบริบูรณ์วันนี้ก็สามารถลงทะเบียนได้ไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วก็จำนวนตะกี้นี้นะที่แบ่งปันก็คือ 119,000 กว่าสิทธิ์นั่นแหละนะครับก็เต็มตอนไหนก็คือจบนะครับในรอบเก็บตกนี้นะครับเอาละเรามาดูวิธีการครับท่านก็สามารถที่จะกดนะครับในเรื่องของการลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับสำหรับประชาชนตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ได้เมื่อกดปุ๊บนะครับ ท่านสามารถที่จะลงทะเบียนได้เนี่ยนะครับช่วงเวลา 6 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับเวลาท่านกดสมัครมาเนี่ยนะครับก็จะมีหลักเกณฑ์เงื่อนไขและขั้นตอนที่เรียกว่ายินยอมสำหรับประชาชนเพื่อเข้าร่วมโครงการระยะที่ 3 รวมถึงกรณีการซื้อขายอาหารนะครับและเครื่องดื่มผ่านผู้ใช้บริการระบบขนส่ง Food Delivery Platform นะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดเงื่อนไข เมื่อท่านกดสมัครมาแล้วใช่ไหมครับก็จะมาอ่านรายละเอียดนะครับซึ่งก็มีในส่วนของ 4 ข้อใหญ่ๆอ่านครบเรียบร้อยแล้วก็เข้าใจพอสังเขปแล้วเนี่ยนะครับผมก็ต้องมาอะไรครับทำการติ๊กตรงนี้นะครับผมใช่ไหมตรงนี้ติ๊กได้ เมื่อเราติ๊กก็คือข้าพเจ้าได้อ่านและตกลงยินยอม ตามรายละเอียดข้อตกลงและยินยอมข้างต้นนี่นะครับผมแล้วก็กดเลยครับ ยืนยันสมมุติว่าเราดำเนินการครับตามสเต็ปที่แบ่งปันเรียบร้อยแล้วก็กดอะไรครับยืนยันนะก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับท่านนะมาดูกันครับมาดูหน้านี้นะครับผมก็จะเป็นหน้าที่เรียกว่าท่านต้องกรอกข้อมูลหรือต้องเลือกข้อมูลอะไรบ้างมาดูนะซึ่งก็จะบอกว่าในเรื่องของการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส3นะครับรอบเก็บตกนี้นะครับหน้าตาก็นะครับประมาณนี้นะสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการจะมีอยู่ด้วยกัน3ส่วนนะครับส่วนที่1ครับเรียกว่าข้อมูลตามบัตรประชาชนนะสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรครับเลือกคำนำหน้าตรงนี้ตรงนี้เลือกได้นะครับนายนางนางสาวหรืออื่นๆนะครับผมช่องนี้ก็คือนะครับพิมพ์ชื่อภาษาไทยของท่านใส่เข้าไปนะครับชื่อกลางไม่มีไม่ต้องใส่นะครับแล้วก็นามสกุลนะครับก็พิมพ์ภาษาไทยเข้าไปนะครับที่ตรงกับอะไรครับบัตรประจำตัวประชาชนนะ ต่อมาครับผมเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักนะครับท่านก็ใส่ตรงนี้ต่อมาครับรหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชน12หลักใส่ตรงนี้เห็นไหมนะครับอันนี้คือด้านหน้า13หลักอันนี้คือด้านหลังนะครับ12หลักนะครับเสร็จแล้วนะครับผมให้เราเลือกนะครับว่าบัตรประชาชนของเราเนี่ยมีครบไหมวันเดือนปีเกิดนะครับถ้าครบก็ติ๊กอันนี้อันแรก หรือมีเฉพาะวันกับปีเกิดติ๊กอันที่2หรือมีเฉพาะเดือนและปีเกิดนะครับผมติ๊กอันที่3หรือมีเฉพาะปีเกิดก็ติ๊กอันที่4อันนี้ว่านะครับตามที่บัตรประจำตัวประชาชนเรานะครับเมื่อเราติ๊กแล้วสังเกตไหมครับข้างล่างมันก็จะสอดคล้องกับที่เราติ๊กข้างบน ถ้าเราติ๊กครบนะเขาเรียกว่ามีวันเดือนปีเกิดข้างล่างก็จะมีแบบนี้ขึ้นมาเลย3ช่องเริ่มจากเลือกปีแล้วก็เลือกใส่ว่าปีไหนนะครับตามด้วยเลือกเดือนเดือนอะไรเสร็จแล้วก็เลือกวันตามลำดับนะนี่คือส่วนที่1ครับข้อมูลบัตรประชาชนเป็นแบบนี้นะครับผมนะดูดีๆส่วนที่2อะไรส่วนที่2สำคัญมากๆก็คืออะไรครับเบอร์โทรศัพท์นะครับเขาบอกว่าวงเล็บไฮไลท์สีแดงเนี่ยบอกว่าสำหรับยืนยันลงทะเบียนและใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังเพราะฉะนั้นท่านใช้เบอร์อะไรในการสมัครเวลาท่านลงแอปพลิเคชันเป๋าตังในส่วนของการยืนยันเลข OTP นู่นนี่นั่นมันก็จะเป็นข้อมูลที่สอดคล้องกันตั้งแต่แรกเลยนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นการแบ่งปันข้อมูลกันก็ส่วนที่2ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือของท่านเข้าไปในนี้นะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับต่อมาส่วนที่3นะครับผมส่วนสุดท้ายมีอะไรบ้างก็จะมีเรื่องของอาชีพหรือการทำงานอันนี้ให้ท่านเลือกนะครับให้ท่านเลือกนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมีลักษณะที่มีนายจ้างหรือไม่ นะครับถ้าไม่มีก็ติ๊กตรงนี้ถ้ามีก็ติ๊กตรงนี้นะครับผมนะอันนี้เป็นการลักษณะของการเลือกนะครับต่อมาประเภทค่าตอบแทนของรายได้หลักนะครับผมนะก็ติ๊กนะครับผมนะว่ามันก็มีช้อยให้ท่านเลือกอยู่ตรงนี้ตามด้วยรูปแบบค่าตอบแทนของรายได้หลักนะก็เลือกอยู่ตรงนี้เช่นเดียวกันรายได้นะครับหลักต่อเดือนเท่าไหร่ซึ่งเขาก็จะมีช่วงจังหวะเงินให้ท่านก็เลือกใส่นะครับนี่คือลักษณะนะครับสุดท้ายอาชีพเสริมมีหรือไม่ไม่มีก็ติ๊กตรงนี้หรือมีก็ติ๊กตรงนี้นะครับผมนะอันนี้คือ3ส่วนนะครับท่านส่วนข้อมูลตามบัตรประชาชนส่วนที่2ก็คือเป็นเบอร์โทรศัพท์และก็ส่วนที่3เป็นข้อมูลอาชีพเมื่อครบทั้ง3ส่วนตรวจสอบอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมนะเสร็จแล้วก็กดคำว่าอะไรครับลงทะเบียนนี่นะครับเมื่อกดลงทะเบียนแล้วครับก็จะมาปรากฏในส่วนของหน้านี้นะครับที่มันแก้ไขไม่ได้ก็จะขึ้นว่าตั้งแต่ส่วนที่1ส่วนที่2ส่วนที่3นะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเราก็กดอะไรครับกดตกลงนะครับผมก็เมื่อกดตกลงแล้วมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับผมเขาก็จะให้ท่านเนี่ยเอาเลขรหัส OTP ที่ถูกส่งไปยังโทรศัพท์มือถือที่ท่านกรอกหมายเลขดังกล่าวนี้มาทำการกรอกใส่อยู่ตรงนี้นะครับเอาเลข OTP มาเมื่อดำเนินการกรอกเลข OTP เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเข้าสู่หรือปรากฏนะครับในเรื่องของระบบบอกว่าได้รับข้อมูลการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วโปรดรอ SMS เพื่อยืนยันนะครับผมนะในเรื่องของการลงทะเบียนภายใน3วันก็กดตกลงจบแล้วครับนี่คือในเรื่องของขั้นตอนและวิธีการนะครับการลงทะเบียนรอบเก็บตกสำหรับผู้ที่สมัครใหม่ภาพประมาณนี้นะครับขออนุญาตมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็แบ่งปันนะยังไงช่วงเวลา 6 โมงเช้านะครับวันนี้ก็สามารถเริ่มได้เลยสำหรับผู้ที่อะไรครับดำเนินการประสงค์อยากจะนะครับได้ร่วมสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส3แล้วก็เมื่อดำเนินการเสร็จสิ้นในเรื่องของการลงทะเบียนขั้นตอนต่อไปก็ว่าด้วยของการลงแอปพลิเคชันเป๋าตังอันนั้นท่านค่อยไปศึกษาข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะเอาลงทะเบียนได้ก่อนนะครับเมื่อลงได้ก็มีระยะเวลาในเรื่องของการดำเนินการขั้นต่อไปอยู่แล้วนะครับจบเรียบร้อยนะในเรื่องของวิธีการนะครับลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส3รอบเก็บตกนะครับจำนวนสิทธิ์นะครับ 110,000 กว่าสิทธิ์นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูนะครับในเรื่องของโครงการเพิ่มกำลังซื้อวันนี้วันที่1นิดนึงนะว่าเป็นอย่างไรนะครับวันนี้นะครับนอกจากคนละครึ่งเฟส3อย่างที่บอกไปครับว่าเงินเข้า 1,500 บาทแล้วนะครับรวมไปถึงการสมัครใหม่ 100,000 กว่าสิทธิ์แล้วยังไม่พอครับวันนี้วันที่1พฤศจิกายนกลุ่มผู้ที่นะครับผมถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนแล้วก็ผู้ที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนก็จะได้รับวงเงินที่เรียกว่าเพิ่มกำลังซื้อนะครับตามนี้เลยนะครับเดิมทีเนี่ยได้รับ200บาทต่อคนต่อเดือนใช่ไหมครับแล้วก็วันนี้บวกเพิ่มให้อีก300รวมแล้วเป็นเท่าไหร่ครับ500บาทต่อคนต่อเดือนนี้นะครับผมก็จะเป็นการรับอีกในส่วนของวันนี้นะก็เตรียมพร้อมในการใช้สิทธิ์เลยทีเดียวนะฮะสำหรับโครงการเพิ่มกำลังซื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยครับผมก็สามารถได้รับนะครับเดือนนี้กับเดือนหน้าก็คือ1ธันวาคมก็ได้รับเช่นเดียวกันนะครับ2เดือนเลยแล้วก็ใช้สิทธิ์ในส่วนของอะไรครับนะจนถึง31ธันวาคม254นะครับแล้วก็สำคัญในสิทธิ์ดังกล่าวนี้นะครับสิทธิ์ไม่สะสมนะไม่สามารถสะสมได้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะให้กับท่านได้รับทราบข้อมูลครับทีนี้ครับถ้าเจาะมาที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ยนอกเหนือจากโครงการเพิ่มกำลังซื้อแล้วเนี่ยนะครับท่านก็มีในเรื่องของนะครับเงินที่จะเข้าให้ท่านรูดนะฮะวันที่1เช่นเดียวกันคืออะไรครับเงินซื้อสินค้าอุปริโภคและบริโภคได้รับในกลุ่มผู้ที่ได้รับ200บาทนะครับหรือมีอีกหนึ่งกลุ่มก็คืออะไรครับได้รับ300บาทเพราะฉะนั้น เงินเข้าบัตรที่ท่านสามารถรูดได้นะเงินเข้าบัตรที่ท่านสามารถรูดได้นะครับนะก็อย่างน้อยก็700บาทหรือ800บาทเลยนะครับผมอันนี้ก็สามารถที่จะใช้ดำเนินการทำการรูดซื้อสินค้าได้นะครับผมเอาละนอกเหนือจากอื่นๆก็ค่อยว่ากันนะครับในวันที่ 18 ก็จะมีค่าน้ำค่าไฟอันนี้ตามที่แบ่งปันไปในส่วนของค่าน้ำค่าไฟนะอันนี้ก็ลงทะเบียนครั้งเดียวพอใครที่ลงอยู่แล้วก็ใช้ต่อนะครับผมนะความหมายคือถ้าสมมุติว่าบิลค่าน้ำค่าไฟมาในเดือนนี้เราก็จ่ายไปก่อนนะฮะเราก็จ่ายไปก่อนถ้าตรงตามเงื่อนไขระบบตรวจสอบแน่นอนครับว่าวันที่18ธันวาคมก็คือ18เดือนหน้า เขาก็จะโอนเงินเข้ามาที่บัตรนะครับในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วท่านก็สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้สะสมได้นี่คือในเรื่องของเงินค่าน้ำค่าไฟแต่ต้องอะไรครับแต่ต้องอยู่ในเกณฑ์เงื่อนไขนะหลายท่านสอบถามมาว่า มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมแต่ว่าใช้ไฟเนี่ยนะครับนะเกิน315บาทใช้น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เข้าใจท่านอยู่นะครับผมนะแต่ว่าก็ดูเงื่อนไขแล้วกันนะถ้าเราใช้จ่ายเกินเนี่ยท่านก็จ่ายเองนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นภาพที่ทางระบบแบ่งปันข้อมูลประมาณนี้นะครับเอาละก็พูดคุยประมาณนี้ครับยังไง6โมงเช้ากลุ่มผู้ที่ต้องการสมัครนะครับผมนะดูสิทธิ์คงเหลือตรงนี้ 119,974 สิทธิ์ก็สามารถดำเนินการนะครับผมนะตามที่เราแบ่งปันได้เลยนะครับภาพประมาณแบบนี้นะเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องลำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ